เฮ้ย
เดือนนี้ฉันไม่มีให้ป้าแล้วนะ
โหยแกก็พูดไป เห็นว่างานของแกรายได้ดีนักไม่ใช่เหรอ
ถ้าป้าจะมาเอาจากฉันเดือนละหลายหมื่นแบบนี้สู้ฉันไปเช่าคอนโดหรูๆอยู่ไม่ดีกว่าหรือไง
โอ้โหกล้าพูดนะไปเลยรีบไปเลยอืมฉันให้แกซุกหัวนอนที่เนี่ยบุญเท่าไหร่แล้ว
ฉันไปแน่ไม่ต้องไล่หรอก
อืมแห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 มนางก้าน หายไปไหนต้องหลายคืนแล้วเนี่ยกลับมาซะสว่างอ่ะกลัวชาวบ้านเขาไม่มีเรื่องเมาหรือยังไง
ฉันไปนอนบ้านชามา ใครจะพูดยังไงก็ช่างเถอะเพราะคนพวกนั้นน่ะมันไม่เคยพูดถึงใครดีอยู่แล้วนี่
แล้วทำไมไม่กลับมานอนที่นี่ไปนอนบ้านนางชามันทำไม
ติวหนังสือสอบ
พ่อแกโทรมามั่งไหมฮะหายหัวไปเลยเนี่ยไม่คิดที่จะช่วยค่าใช้จ่ายอะไรบ้างหรือยังไง
วันก่อนฉันเพิ่งให้ป้าไปหมื่นนึงเองนะ
โอ้ยหมื่นเดียวจะพออะไร เนี่ยของที่เนี่ยมันขายดีซะที่ไหนคนแห่ไปซื้อมินิมาร์ทกันหมดแล้ว หืมแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟล่ะ ตอนพ่อแกเดือดร้อนเนี่ยก็มาขอให้ฉันช่วยเหลือทุกครั้งอ่ะแกอยากจะเรียนหนังสือที่กรุงเทพมาขออยู่กับฉันฉันก็ให้อยู่แล้วเป็นยังไงอ่ะพอตอนนี้ละ
เฮ้ยเดือนนี้ฉันไม่มีให้ป้าแล้วนะ
โหยแกก็พูดไป เห็นว่างานของแกรายได้ดีนักไม่ใช่เหรอ
ถ้าป้าจะมาเอาจากฉันเดือนละหลายหมื่นแบบนี้สู้ฉันไปเช่าคอนโดหรูๆอยู่ไม่ดีกว่าหรือไง
โอ้โหกล้าพูดนะไปเลยรีบไปเลยอืมฉันให้แกซุกหัวนอนที่เนี่ยบุญเท่าไหร่แล้ว
ฉันไปแน่ไม่ต้องไล่หรอก
เออรีบๆไปเลย ดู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 มันทำสิเนี่ยอืม บุญคุณที่ฉันให้เนี่ยนะมันไม่เคยสำนึกเลยนึกแล้วเชียวว่านางเด็กคนนี้มันต้องเนรคุณ เอ้ามองอะไรล่ะเช็ดไปสิ โอ้ย
เพิ่งตื่นเหรอครับคุณก้าน ก็ สักพักแล้วอะค่ะ
แล้ววันนี้คุณก้านต้องทำอะไรบ้างครับ
ก้านว่าก้านจะไปเอาหนังสือฝึกงานที่มหาลัยอะค่ะ
คุณก้านได้ที่ฝึกงานแล้วเหรอครับ
ก็ ก้านกำลังคิดว่าก้านอาจจะไปฝึกกับเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะ
ผมบอกแล้วไง ว่าให้คุณก้านไปฝึกงานกับบริษัททัวร์ของญาติผม ถ้าคุณก้านตกลงเนี่ยก็ไปฝึกได้เลยไม่มีปัญหา
แต่ว่า คุณชนจะมีปัญหากับแม่อีกหรือเปล่าอะคะ
ไม่มีหรอกครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
แน่ใจนะคะ ก้านไม่อยากสร้างปัญหาให้ใครเลยจริงๆ
แน่ใจสิครับคุณก้าน ถ้าสักบ่ายโมงคุณก้านสะดวกไหมล่ะครับเดี๋ยวผมไปรับที่มหาลัยแล้วก็ตรงไปออฟฟิศเลย
อ่าขอบคุณนะคะถ้างั้นก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณก้าน
ขอบคุณก้านทำไมอะคะ ก้านต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณคุณชน
ผมสิครับที่ต้องขอบคุณคุณก้าน ที่ไม่โกรธผมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ถ้างั้น เราเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันครับ
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม ฉันต้องการให้เธอต้องการเพียงเธอต้องรออีกนานเท่าไรจะมีวัน รักฉันหรือเปล่ามีใครตอบฉันได้ ทำไมทำไม ใจฉันมันถึงไม่มี ใคร